รองเลขาธิการกพฐ.เกศทิพย์ร่วมทีมเสมาหนึ่งเยี่ยมโรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคีและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 ติดตามนโยบายเรียนดีมีความสุขลดความเหลื่อมล้ำด้วยเทคโนโลยีทางไกลเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2567 ดร.เกศทิพย์ สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมคณะผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการนำโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาลและเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการณโรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคีอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการนางภัทริยวรรณพันน้อยผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาร่วมคณะติดตามโดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูและนักเรียนร่วมให้การต้อนรับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านห้วยไร่สามัคคีเริ่มจากเยี่ยมชมศูนย์การเรียนเกษตรห้องสมุดและร้านกาแฟที่นักเรียนเป็นผู้ดำเนินการเองได้ฝึกอาชีพสร้างรายได้ระหว่างเรียนจากนั้นได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนแบบจิตศึกษาห้องเรียนศิลปะ โดยแต่ละจุดมีนักเรียนในระดับชั้นต่างๆนำเสนอการเรียนการสอนที่เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงสร้างความประทับใจและได้รับเสียงชื่นชมจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะเป็นอย่างมาก จากนั้นได้เดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 เวียงเก่าแสนภูมิวิทยาประสาทเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการ e-learning ซึ่งโรงเรียนมีความพร้อมด้านคอมพิวเตอร์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในการรองรับกิจกรรมผ่านระบบออนไลน์ต่างๆที่ตอบโจทย์โลกแห่งการเรียนรู้ในอนาคตนอกจากนี้ผู้บริหารโรงเรียนและคณะครูได้ร่วมแรงร่วมใจการพัฒนาพลิกโฉมโรงเรียนให้เป็นพื้นที่การเรียนรู้และสร้างพื้นที่ทำงานที่มีความสุขทันสมัย และได้เดินทางไปเยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงเรียนศาสตร์พระราชาวิทยาเขตกู่เต้าซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวชื่นชมความสามารถในการบริหารจัดการได้ดีเป็นต้นแบบที่ดีให้โรงเรียนต่างๆสามารถมาศึกษาดูงานและนำไปปฏิบัติตามได้การมีส่วนร่วมของนักเรียนทำให้เด็กมีความกระตือรือร้นได้เรียนรู้นอกห้องเรียนอย่างสนุกกับเพื่อนๆตามแนวทางเรียนดีมีความสุขอย่างแท้จริง